ข่อยยอมแพ้เขาเลยมื้อนี้
โอ้
ป๊าด
จนข่อย
ยายไลถึงกับยอมแพ้
จนข่อยกลับเมือนอน
แล้วก็ตัวเด็ดแต่เจ้าน่ะแม่
เออ
จนข่อยกลับเมือนอน
บีก็บอกแล้วว่าให้เจ้าหาคนมาซอยเขาก็มีคนซอย
ข่อยหาอยู่เขาบ่ทันสึก
เออ
แม่เจ้าคือเป็นจอยลงเอาแท้
ซอยหยัง
ใจบ่ โอ้เงินออก
ซอยหยังเจ้าสิหาคนมาซอยหยัง
เงินออกหลายคือซอนั่นล่ะ
มาแล้วค่ะพี่น้องจอยลงบักคักอะ
<laughs> มาเป็นแอดมินเนี่ย
โอ้
<laughs> แอดมินหัวหน้าเนาะ
เงินออกหลายอดข้าวอดน้ำ
คือให้ลูกเด็ดโทษน้ำสามสี่หลอดแท้พอ
สวัสดีครับ สวัสดี
อืม
เฮ้ยมาแล้วกูต้องหาเขา
กับแม่น้ำ
เออผู้ต้องหา
อุ๊ยคือว่ายงามแท้
แม่น้ำหอดหลาย
เฮ้ย
ทุจ้าบ่
เลขออกแล้วนี่ด้วยเนาะ
เอ้า
เลขออก
อิหยัง
เรื่องของเดี๋ยวนี้อย่างหกโมงครึ่ง
ลูกบอกสี่หกแปด
สอง
แปดที่หกมันบ่เบิ่งเด้อหลักฐาน
มันคือว่าสามศูนย์
หลักฐานก็สิจัง ก็สิจัง
นี่
ถึงเหล็กแค่หน่อย
ได้เบิ่งโครงหน้า
นี่ เพราะว่าแล้วกันนี่เลย
ปาดเขียนมาเรียบร้อย
อิหยัง
เขียนไว้เรียบร้อย
หมู่บ้านเดอุงอิงบอกเลข
อ๋อ
สี่หกสี่แปดสี่แปดหกแปดสี่
หกสี่แปดมันเหรอ
นำอยู่นี่แหละ
แปดสี่หก
แต่เดี๋ยวนี้ challenge อุ้งอิงให้ให้พี่นาโน่ว่าถ้าครบสองพันคนติดตามให้ไปหอมแก้มพอกันใช่ปะนะ
ว้าวผู้ใด
อุ้งอิงบอกพี่นะ เฮ็ดจังไดก็ได้ให้หอมแก้มพ่อการให้ได้ว่าซั่นคันครบสองพันเด้
นาโนเปิดช่องวะ นาโนเปิดช่อง
เตรียมตัว
พี่สอสวัสดีครับ
กูสิบ่ถือเหล็กนะครับว่า
แล้วมาแม่ปีนี้แม่จอยลูกบักคัก
<laughs> ขนลุก
เอารถเอาเงินไปซ่อมรถเบิด
ได้จอย
ได้อดเข่าเอา
คือคือให้ลูกสาวเดี๋ยวโทษน้ำลายรอบแท้เนาะ
โอ้มันก็ว่าอีเหลียวเวียกเนาะ หลายอย่าง
ที่แต่มันไก่หลายมื้อ
โทรเองได้อล่ะ
อืม
เนี่ยอัน
เอาโทรศัพท์ไม่หลาโทรหาพอนนท์นะ
ชัยภูมิบ้านแพงแหม
เอาโทรศัพท์ผู้ใดโทรหาเนี่ยก่อนเถอะ
หุ่นโทรพี่แก้ม
เพีย
ของแม่แก้มอันนึง
เอาโทรศัพท์มาพะน่ะ
ของอาภพอันนึง
อืม
ของพี่หมอนอิงอันนึง
ว่าจะจับโทรศัพท์ไป
ผู้ใดตด
โอ
โอ้
้ย
ยตดให้มูดู
เสียว่าเป็นผู้จัดการเนาะ
โอ้ยมาพี่
มีเป็นทะลุเบิดพุ่นอ่ะ
ถึงกับวงแตกครับ
ผมคอดิ
นี่
พี่น้อง
เอามันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ
หน้าเป็นตด
เฮ้ยแม่พี่พอ
เต็มเต็มเลยข่อยล่มไปพุ่น
ผมคอเลยดิ
เอ้ย
แสดงว่าป้าเจ้า
ก็หายักสายก็บอกสาม
ศิลปินเนี่ย
สามที่ไทย
คนดวงดี
สามสี่สายกับพี่น้องมันบ่มีหมู่
ดีหมองใดเกาะ สุด
เนี่ย พอมาฮอดแล้วว้าวไปแบบเนี้ย เดี๋ยวกลับมาแป๊บนึงว่า
พระเอกลืมของไปห้อง
เออเขามาฮอดแล้วลังหนีเขาไปเฉย
อืม
พระเอกลืมของสำคัญไปห้องก็เลยต้องเฝ้า
อืม
อ่า
มากกว่าหมู่อยู่เบิดมื้อนี้บ่บ่รู้ว่าสิไปไสนะเพิ่นย่างกับหมู่
อืม
กวนตัวกวนไปฮอดกวนจานนักดนตรี ปีเอ้ยลูกเจ้า
โทรหาเขาตั้งแต่เที่ยงพุ่น เอาคือโทรแต่เว้นแต่เนาะ
เดี๋ยวอันดับแรกคือไปกวนไอ้เข็มก่อนหมู่เลย
อืม
ไอ้เข็มไลฟ์สดอ่ะ
อืม
โทรเข้าไปในกลางไลฟ์เลย
เงืดไหลเนาะ
โทรไปว่าจังไดล่ะแม่
โทรไปแล้วก็ไปกวนไปนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นเออ
นั่นล่ะ
เออนั่น
คือ
มาลุ้นกันว่าผู้ใดสิโชคสิมัน
อะฮะ
หนูก็ไม่แก้มบ่ซื้อดอกค่ะ
เลข เลขล่าออกเป็นที่เนื้อ
เลขเขาสิเคลื่อน
เอา
<laughs> อีหลีซื้อนำเขาเจ้ายามใดเลขเคลื่อนยามนั้น
เอาถามแล้วมัน
จั่งใดจั่งบ่มีบุญกะด้อกะเดี้ย
แล้วมันถามแค่อย่างเดียวเขา
เอา
ดูแลยังแต่เขาตั้งห่านก็ว่าไปเบิ่งมันมื้อนี้ไหม
แต่สูเนาะ
แล้วเบิ่งอยู่แล้วยังไปย่างมาเบิดมือ
เลาเบิ่งอยู่ เลาก็ไปย่างสากให้อยู่
หิวข้าวจัง
เลาก็สากไปสากมา
มันหยังดีบ่
มันคนละแผนก
เจ้าคือจอยเลยแม่ล่ะนะ
โอ้
ฮะ
<laughs> มันคนละแผนกเลาว่ะ
เจ้าจอยลงบักคักแม่
เอาก็ตอนนั้นอันตอนนั้นเอาล้มเป้าไว้แล้วเดี๋ยวนี้ปล่อยล้มออก
บ่แม่นบ่แม่นตอนนั้นเงินเข้าตอนนี้เงินออก
โอ๊ย <laughs>
แม่นุช
ตอนนี้เงินออกหลาย
แม่นุชบอกลาแล้ว
บอกว่า บอกว่า
แม่ว่า
พากันไปฉีดยาที
อัน แม่นุชกับบ่แม่นุชจอยลงบักคัก
อืมนั่นแหละเป็นคือซอเลยเงินออกหลาย
<laughs>
สาเหตุที่จอยค่ะพี่น้องค่ะเงินออกไร
อืม
กำไรไว้สิมา
เอ้ย เปิดวงเดี๋ยวก็ได้คืนดอก
ได้ไปซ้อมรถ
ซ่อม อืมพี่
ซ้อมมันหันกับซ้อมรถ
บอกเจ้าของนำล่ะวะ
อยู่บ้านซ่อมรถก็เป็นอู่ซ่อมเลยเลยตอนเนี้ยเปิดอู่ได้เลยตอนเนี้ย
<laughs> เปิดอู่ได้เลยตอน
แม่จอยลงพอดีแล้วแม่
อันจ้อยเท่าปอมแปมบ่ค่อยสิพอ
โอ้ยก็จะติจอยเท่าไหร่
โอ๊ย จ่อยโพด
เอา
อืม
ลาอ้วนขึ้น
อย่าคือมันเถาะ น้ำบ่อาบพร้อมนั่น
เอา
ชุดนี้แต่มื้อเช้าพู้นมันตื่นแต่ตีห้า
เออจอยคือซื่อๆบ่แม่นน้ำบ่อาบคือ
เอาติ จักแหล้ว หั้นว่าคือมันเนาะ
หกสี่
เอียว
สี่หกหกแปดแปดหกสี่แปดแปดสี่แล้วก็อีกวะ
โอ๊ยแม่เจีย
หกสี่เอียว
อ่ะพี่น้องคะหกสี่สี่หกสี่แปดแปดสี่
ตาม
เออๆ
แปดหกหกแปด
เออ
อืมเท่านี้เนาะ
อย่าลืมหกสี่เอียว
สองหนึ่งหนึ่งสอง
สี่แปดแปดสี่เก่าแล้วหกแปดสี่แปดเก่าแล้ว
อืม
ซื้อเท่านี้แหละครับมันนี่ถือมันหักถือหรอก
สองหนึ่งหนึ่งสอง สามศูนย์
อืม
เขายิงบ่ถือมันก็บ่ถือ
สามหนึ่งศูนย์
เบิดมือวันนี้ตัวเรื่องสามศูนย์
บ่
จักแม่นหลายตัว
สามศูนย์
เอาขั้นสามศูนย์ให้พ่อการใช้ถือซะขั้นสี่แปดให้ข่อยถือซะ
โทษทักมาว่าอย่างหยังซั่น
อืม
ฮะ
เอาคือแบ่งกันอ้าว
อะไร
แม่ใหญ่ก็รูปหล่อรูปหล่ออยู่
เอา
เจ้าบ่ได้นอนดีดอกแม่เจ้าเชื่อหนูนี่
ว่าไม่ใช่หิวเขาแล้วโซ่ทักมาว่าอย่างหยังซั่น
แสดงว่าสอบเบิ่งกล้องวงจรปิดด้วยนี่
แม่บ่ได้อยากไปเลย
บ่อยากไล่เลย
เราของตัวเมือง
โอ้ <laughs> หมู่หลายติแม่
นี่หมู
แม่นุ่นเบิ่งกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวเขาสั่งอันสั่งอันนั้นใส่นี่
หมูถ่าย
เดี๋ยวเปิดทางหมูท่ามา Happy Birthday พี่หมอนอิงกันนี่ดีกว่าหมูเลี้ยง
เออ โอ้ สิเซอร์ไพรส์ติ
เนาะพ่อการใช้
จ้า
ร้านแก้ม
สั่งไหนเนี่ยไม่ได้มีเบอร์
พี่แป๋ว
เออ
พี่แป๋วพี่แป๋ว
เพิ่นขายเพิ่นขายบ่
ไม่ใหญ่เลย
สั่งแป๋วสีเลย
เออ
ชุดละสองร้อย
คนบ่ขายบ่ได้ซื่อๆ
เออนี่เด้
ชุดเครื่องชุดเครื่องมันส่งบ่
โอ้
โอ๊ย
หมู่บ้านปอมแปมมันสิ
สร้างแก้ววันเครื่องสุด
บ่เนี่ยชุดเครื่องว่าคนหลายเติบไปด้วยเนี่ย
เออเอาปอมแปมมาล้อมกับพี่นนท์
บัวลาออกร้อยหนึ่ง
เอา
หมู่บ้านลาออกร้อยห้าร้อยห้าสิบ
เอากับเมียมันให้เงินไปสามร้อยนี่ไม่ใช่สั่งได้จากชุดนี่แม่สามร้อยจะไปฮ่องกงอย่าอย่าสามบาทซ้ำ
เอาเดี๋ยว
เออ นั่น
เอาเอาเครื่องชุดเครื่องสดกัน
จากชุดพอดี
รู้ร้อยห้ารู้ร้อย
<laughs>
ห้าชุดพอไหม
รู้ร้อยหนึ่ง
ปอมแปมเครื่องนึง
ไปกินแค่นี้ชุด
พ่อเจ้า
สร้างเดือนละหาหกสุดแล้วแต่ก็จะคนจะคน
ไอ้ขาเจ๊เอาเท่าไหร่ เจ้าเอาเท่าไหร่
นี่ละกับมิ้วนี่แหละกับมิ้วพ่อเอก
จะหกสุด
เออเอาสั่งมาหกชุด
สุดละสองร้อย
เออ
สภาพเจ้าสภาพวันนี้นะคะไม่ไปไหนหรอกค่ะ
อืม
บ่ไปได้เล่นอยู่นี่แล้ว
เอาหมูกระทะหกหกชุดค่ะ
ยังไม่แม่เขาอยู่นี่ตลอด ยายหลาเอิ้นแม่ทำไมเอิ้นใหญ่ซะเออเอิ้นพี่เนาะเออ
เป็นหยังแม่เจ้าเว้าพื้นหยังข่อย เจ้าสิเว้าพื้นหยัง
ถึงคนว่าสิเกิดพ่อแม่ล่ะแต่ว่าแม่
โอ้
เออเขาเป็นพี่เจ้าของแค่
มา
เนาะ
ไปแล้ว ไปกับมาทุกมือ
อ๋อพี่จ้าพี่จ้าใหญ่
มาบ่เป็นหมู่
ใหญ่
กินข้าวเป็นหมู
พี่จ้า
โอ้ยบ่แม่นมันหิวเขาวไม่ผู้ใดเฮ็ดอั่นเมียมันบ่อยู่
เออแล้วพอนอนนอนพอนอนเกิดพ่อแม่
สนใจเขาเลย
เออ
เกิดว่า
แม่หนูเกิดสองหา
บ่
ปล่อยเราเถ่าไป
สองห้า
เจ้าก็เป็นพ่อหลานนี่พ่อสอ
พ่อแม่เจ้าน้องข่อยอีกเนาะ
ลูกสอ
โอ้ย
มานี่มานี่เฮาเฒ่าเฒ่า
เฒ่าตัวเจ้าอยู่หลายกว่าหมู่ในนี่
เอ้ยก็แม่น
โอ้ เจ้าอย่าปฏิเสธเจ้าอีหลี
เป็นไรครับ
พี่แค่สิบปีปีตัวกับพี่กับลูกเอิญตามพ่อโน่นเนาะว่าสิเอิญพ่อโน่นจะเปลี่ยนปีก็จะ
เออ
สิลอกลอกสิเนาะ
กินน้ำหวานเพราะน้ำหวานนี่เงินไอ้ดิ
เจ้าของบังคับให้เขาเอิ้นดอกคือเศร้าแน่สิมาอายมาเกยหยังดอก
แม่ล่ะคนละปี
โอ้ย
จักปี
แม่น้ำร้านอายุเท่าไหร่
แม่ปอแปม
แม่ล่ะเขาก็สี่สิบสี่สิบสามอืมสี่สิบสามปี
แสดงว่าค่อยปากแห้งมาค่อยเฒ่าตัวนี้
แม่ขั้นลูกกูแหลก
เจ้าเจ้าเว้าดู เออ
ไงเอิญเอิญพี่ซอไปก่อน
พอลุง
โอ้ยหนาเนี่ย
อ้ายแม่คำว่าลุงนี่ต้องอ้ายเป็นพี่ชายแม่
เฮ้ยเป็นทั้งพี่ไส้แม่ทั้งพี่ไส้พอ
เออเป็นสองตัว
พ่อพ่อหล่ะเกิดสองสอง
ด้วยกัน
สองอย่าง
สอง
สอง
โอ้
พ่อหล่ะสิลูกพ่อกัน
โอ้พอพอผู้นี่แม่ผู้น้อย
เออ
มันเป็นหยังดอก
แม่ถูกต้องแล้ว
มันก็มีตาอยู่ซื่อดอกพี่น้องเอ้ยแต่จิตใจยังคล่องใจ
คือเก่าแหละค่ะพี่น้องการสังขารจะมาอยู่กับไปน้ำกันเลยนะใส่ติ้งแตกอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้อง
ความเป็นความเจ็บนี่มันบ่ได้บอกไว้เด้ครับ ไปไปอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศไปที่โอ้
ถ้ากันหายากกับพ่อให้กินแซ่วสะเนาะ
กินยากระเพาะกินยาธาตุแล้ว
แผลในกระเพาะเอาเลย
เยี่ยมพ่อยี่กัน
กินยากระเพาะเพราะหยัง
เกือบบ่ย่างเป็นคน
เพราะอะไรถึงกิน
เพราะอะไร
เลขว่ามันจะความเป็นเลขแม่
จ้า
ป๊อปแปมพูดว่าเป็นยังไงคือหาอยากกระเพาะ
เป็นยัง
แม่กับตัวเนี่ยตัวจะของยังไงก็ได้มาแต่มือนั่น
เอออุ้งอิงมาพี่นุ่นตีรถกันไม่
วันนี้แม่แม่หน่อยว่าพ่อว่าแม่นพ่อเป็นเอ็นท้องเลยบัดนี้จะมาให้กันเหยียบท้องย่องแบบนี้ขอยย่าง
ดีนะว่าแตกแต่ตอนนั้น
แตกนี่น่ะ
เหมือนกับเตรียมใจตั้งแต่มือไปแล้วว่า
แตกบ่สรุปว่าแตกไหม แตก
ใส่ติ่งแตก
บิ๊กแน่นอนเด้อบิ๊กแน่นอนเด้อแต่ว่ากระตัวเจ้าของว่ามึงต้องลอย
แม่หน่อยว่าอัน อันพ่อบ่แม่นอัน
แอปเปิลลอยแน่นอน
มันเป็นเอ็นขึ้นบ่ อุ้งอิงเพิ่นว่าพ่อบ่แม่นปวดท้องขี้บ่
<laughs> ลูกเจ้า
ผู้ผู้เฮานี่โอ้ยโกงอยู่ซั่นหอบท้อง
ก็เลยก็เลยตัวไว้
เจ็บบ่เซาจักเที่ยแม่นบ่
มันบ่เซาบ่ได้
มาจะพูด
บ่
นอนเบิดคืน
พี่หมอสิพาอั่นพี่ซอไปหาหมอแล้วบัดนี้อุ้งอิงกามาพี่หมอตีรถกลับมาหา
ข่อยว่านอนขดอยู่เทิงรถพู้นเออ
เอาอะไรปฏิบัติ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปกับพี่น้องขอบคุณม่วนม่วนม่วนค่ะ
เพราะว่า พอฮู้ว่ามื้อนั้นจั่งใดก็
เพราะว่าเจอมาก่อนแล้ว เจ็บท้องบ่เซาจักเที่ย
มันเหมือนกับโทษเด้อมันเหมือนเจ็บท้องสิเข้าห้องน้ำ
เมื่อเช้าเพิ่นมาทายมาสั่น
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ยามหากหากก็บ่ออกหากขี้เพี้ยออก
บัดนี้ยามหัก หากบ่ออกเออเออ
อืมอืมเข้าห้องน้ำก็บ่หยังก็บ่มีหยัง
ขี้เพี้ย ห้องน้ำก็ไปนั่งก็ยัง
อืม
ห้าขี้เพี้ย
คันแม่นไปมื้อนั้นก็สิรู้สิพาไปโรงบาลเลย
ถ้าแม่นเหมือนเจ้าสิบ่บัดนี้ กินยาธาตุแต่เก่าผมท้องเสียกินยาธาตุ
กินยาหยังก็บ่ลงไม่ทุเลาเลยค่ะ
อันนี้บ่ลง
จักสิมาเมื่อใดล่ะอันนั้นบ่ฮู้
พอการเลยว่าไปสองรอบรอบแรกท้องเสียแม่นบ่ขึ้นบ้านรอบนี้ใส่ติ่งแตกรอบสามมีแต่ขี้ตายนั่นแล้ว
<laughs>
นั่นดิแม่นบ่พอการ
โอ๊ย
นี่พอการ
จะต้องไปบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อน
ช่องแม่แก้มลังไทยนี่ผมไปสองรอบเป็นหยังอาการท้องเบิดมันว่าไปบ้านพ่อ
ใช่
เออ
รอบสามเหลือแต่หยังก็
ตาย
ตุย โอ๊ย
รอบรอบแรกนั่นแบบว่าทายจนว่าบ่มีหม่องสิทาย กันอย่างนี้ก็นอนอยู่หันแม่นบ่
เออ
วันนี้รอบที่สองมา
แม่ล่ะ
ปวดท้องเขาจะไป
ตัว
ปวดท้องเขาจะไปแล้วอดเอานอนไปบ่ต้องเฮ็ดหยัง
แต่กี่ก็เป็น
ตั้งท่าว่าสิไป
นอน
แต่ว่าหน้า
นี่เจ็บท้องลัดเลย
เออ
แต่ว่า
พอถึง
ขึ้นรถนี่เก็บ
มันไม่แห้ง
พอถึงสี
ทองรัดเนาะ
แต่ว่ามันรูขุมขนมันกว้าง
สีเมืองใหม่ ก็เลยบอกว่า
มันกว้าง
ฮอดตีห้าเนาะ
เออ
ก็เลยว่าเอ้ยพาไปหาหมอบ่หรือจังไดวะ
มันกว้างก็ไปเลเซอร์เลยแล้ว
วันนี้แล้วเราว่าบ่เป็นหยัง
แต่ว่าของเขาน่ะ
ทีนี้มันเป็นสะอาดขึ้นเหมือนดีขึ้น
เข้าบ้านพ่อเลยพอเข้าไปนั่นยากเลย
<laughs> เก็บแห้งขึ้นกว่าเก่า
เออรอบขึ้นรอบขึ้นบ้านท้องเสียเจ้าก็ไปอยู่แม่นบ่
ไป ตอนนั้นก็ไปเออก็ยังว่าเจ้าก็นั่นกันสิถามเจ้าติว่าเจ้าเจ็บท้องตลอดบ่แต่ว่าเฮ้อบ่ได้เจ็บท้องตลอดแต่ว่ายังเข้าห้องน้ำยัง
เออท้องเสีย เอออันนี้แต่เออ รอบนั้นเอออันนั้นมันท้องเสียอยู่อันนั้น
นู่นนี่นั่นอยู่เออ
วันนี้แห้งย่านแห้งแห้งย่านว่าได้มากกว่ามูลบ่
ไปไปล้างกับไป
เออ
โอ้ยไปเอา
ว่าล้างมาแล้วมันสะอาดอยู่แต่ของเขาเป็นผู้หญิง
ก็ได้ก็ได้ได้มาตอนแรกว่าจะมาที่ยี่สิบหกไง
มันเลยสะอาดเกินไป ร่างกาย
ไม่ได้ไปฮอด
ถ้าสะอาดเกินไปก็บ่ดี
อันโรงเรียนน้ำพอ
อันนี้แทบจะเป็นร้อย
เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
จบแล้ว